<laughs>
ใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
ใช่นำ
เรานำ เท่าไหร่แล้วสกอร์เท่าไหร่แล้ว
5-1 4-1
เรา นำใช่ไหม
เนี่ย
เรียบร้อย
4-1
ตกเรียบร้อย
ร้องนะ เดี๋ยวใครมั่ง
ไม่เหลือแล้ว เหลือทีมนี่เนี่ย จันเอกเข้าไหมนี่
เนี่ยซ้อมแต่กลางวันกันนะไปซ้อมแต่กลางคืนนะ
ไปเจอแดดกลางวันนั้นเรียบร้อย
จะเป็นลมเลยจะเป็นลมเลย ได้ทีละแต้มทีละแต้มคุมดี คุมดีมาก
แชร์เข้าไปในกลุ่มยัง แชร์เข้าไปในกลุ่มหน่อยให้เขาดูหน่อย เหลือความหวังของหมู่บ้าน
ความหวังของหมู่บ้านใช่ไหม
ครับลูกนี้อลันเข้ามาเปลี่ยนนะครับ
โอ้แต่ได้หลอกแกตีไม่ได้เลยอ่ะ
เหมือนกันผมก็ตีไม่โดนเลย อาจารย์มนัสจะเข้ามาลูกนี้ครับ
ไว้
เปลี่ยนนะครับลูกนี้ อลันเข้ามาลูกนี้ ห่างนะครับ อันนี้วัดสระแก้วนะครับ เก็บคะแนนในสนามได้อยู่1แต้ม
ยังไงเข้าอย่างแล้ว
นะครับทีมอลันเข้ามาเปลี่ยนลูกนี้นะครับ
ฮัลโหล ส่งปลาหมึก อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับวันนี้อยู่ไหน
ตรงนี้จะนัดเข้ามานะครับ
โอ้ มีแบบเปตองด้วย ไอมาส่งตรงหนทางมอรถไฟได้ไหม ตรงมอรถไฟตรงป้อมตำรวจนี่ตรงเครื่องกั้นปิดเปิดในตลาดนี่
ลายมันโค้งออกเลย
ตรงไอ้บิ๊กซีกับเซเว่นน่ะ
อืม
พี่ ของพี่สองถ้วยใช่ไหม
ครับ เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่เอ่ย
80 บาทครับ
80 บาท ไปเราตั้ง80 บาท
น้ำปลาพี่น้ำปลานี่แล้วใครอีกถ้วยนึง
ไข่ดาวสองฟองมายัง
ไข่ดาวสองบ่เยียด บอกเนี่ยมันที่จดใส่กระดาษกับที่ตั้งแค่ไอ้กะเพราไข่ดาวผมบ่ได้บอกสองฟองเนาะเพราะมันเป็น20ไข่ดาวไปยังสองฟอง นี่ได้มาใบเดียวนี่
ใบเดียวก็เอา
ไปกิน
ขอบคุณครับ
คุณผู้กองเกต
โอ้เอาไปก่อนอันนี้ก่อน
ครับ ทานข้าวครับทานข้าวกันครับ
แป๊บหนึ่งเขาเพิ่งเสียบเขาเบิดเลยหันเอาออก
หวานข้าวอยู่แป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวหวานข้าวก่อน
เพิ่งจะดำหน้ากำลังสิเกี่ยวใจเย็นๆที่ผ่านนะที่
เฮ้ย ลืมหมดละ
<laughs>
ใครสั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้
อ้าว
พอจดเนาะพุ่นนี่กระดาษอยู่ในนั้น
ว่าขายของอยู่
คนบ่มีคนซอยหน้าร้านน้ำเพิ่นผลน้ำหยัง ผู้ใดตั้งใจว่าสิเฮ็ดจังซี่เนาะเฮ็ดเอกกะว่าเองแค่พ่อเลย
ตีได้สองตีได้สอง ถึง
ตรงนี้จะทำการตีนะครับ
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับท่านนักกีฬาสนามไหน
ก็ได้มาไอ้ที่แรกไอ้สร้างข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
แข่งจบแล้วมารายงานด้วยนะครับ
ไข่ดาว
ทั้งกินทั้งแข่งเลยนักกีฬาเรา
เพราะว่ารอบต่อไปยังไม่ได้อันนี้เลยนะครับ
สอง
เพราะยังไม่รู้ว่าท่านเข้าหรือไม่เข้านะครับ
จดใส่กระดาษไอ้กระดาษไอ้ใหญ่ๆไว้ให้ที่เอาเพิ่ม
สนามสองเสร็จหรือยังครับ
ไอ้ที่เอาอะไรอีกเพราะ
ไม่ไป
อือหือ
สอง
ไม่ไป
นี่เบิ่งในห้องน้ำเลย
สนามห้า
จดใส่กระดาษ
ครับ อาจารย์นายว่ะอาจารย์นายมาที่นี่
สองเป็น
โอ้โห สนามหก
ตั้งขวดนึงจังหวัด
สนามหกสนามไหนครับอาจารย์